คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับเราก็มาอยู่เกมอาแปะลูกรักของเรานะครับทุกคนนะเกม Caishen Wins นั่นเองนะครับนะก็มาอยู่ในช่วงของ Lucky Time นะรอบเช้าของวันนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะก็ก่อนที่ผมจะมาจัดเกมเนี่ยผมก็ได้ไปลองเกมใหม่มาแล้วนะทุกคนแต่ว่าผมก็ลงในช่องใหม่ของผมนะชื่อช่องไรอันคิง official นะครับใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับนะเดี๋ยวเกมใหม่ เดี๋ยวในช่องนี้ผมน่าจะลงพรุ่งนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวลง วันนี้ลงไปแล้วไงแต่ลงในช่องใหม่ไงทุกคนนะช่องนี้เดี๋ยวเขาว่ากันพรุ่งนี้นะ <laughs> อ่ะกลุ่ม Lucky Time คือกลุ่มนะฮะคอยแจ้งเตือนเวลาในการเล่นเกมนั่นเองนะครับทุกคนเป็นกลุ่มพูดคุยนะครับเป็นกลุ่มที่จะเพื่ออัตราเปอร์เซ็นต์การแรงให้กับเราดีกว่าช่วงเวลาปกตินั่นเองนะครับนะในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะมีการแจ้งเกมนะครับประมาณ7รอบต่อวันนะครับก็จะมี3ค่ายหลักๆก็คือ PG PP และก็ Joker นั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็ใครที่ไปเล่นแล้วมีเทคนิคดีๆหรือว่าใครได้ใครเสียอะไรเงี้ยก็จะมาแชร์กันในกลุ่มนะครับนะหรือว่าเราจะเล่นนะเราก็ไป เราสามารถพูดคุยกันในกลุ่มสามารถทักถามในกลุ่มได้เลยนะครับทุกคนนะโอเคครับทุกคนเข้ากลุ่มก็ไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับผมอ่ะผมก็มีงบ อยู่ 3,000 ซื้อเลยครับทุกคนไม่เสียเวลานะครับนะ ผมจะซื้อไม้ละ 1,000 ทุกคนนะแล้วเราก็จะหมุน12 คูณ 12 นะครับ เป็น12 คูณ 12 เนี่ย ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาอีกแล้วนะครับนะเขาบอกว่า12 คูณ 12 ก็ดีเหมือนกันนะครับนะผมว่า ถ้าผมจำไม่ผิดผมก็เคยเล่นแล้วแต่เราก็จะเล่นอีกไงถูกปะ <laughs> ในการเล่นในแต่ละรอบแต่ละวันเนี่ยมันไม่เหมือนกันเว้ยทุกคนนะ แล้วก็อีกอย่างคือ12 คูณ 12 เนี่ยมันก็ ไม่เยอะนะทุกคนนะผมว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะ มันไม่เสี่ยงเยอะไง อ่ะโอเค ไม้แรกเราได้มาแล้วทุกคน12 คูณ 12 นะครับแบต20ก็ไม้ละ 1,000 นั่นเอง โอ้โห ประทัดไม่เป็นประทัดวะเฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บว่าไงเพื่อน ปึ๊บ เคลงครับ โอ้โหเจไม่ต่อว่ะ ว่าไงครับ ว่าไงครับบน คิว โอ้โห 612ครับอ่ะเราได้ทุนคืนแล้วทุกคนนะ อีก7-6หมุนเนี่ย5หมุนที่เหลือเนี่ยก็ กำไรป่าวะ <laughs> ไม่จ่ายเลยวะ <laughs> ที่เหลือนี่คือกำไรเดี๋ยวมันไม่จ่ายไงทุกคน มาแล้ว480อั่งเปาโอเค โอเคเลยโอเค อ่ะได้กำไรวะ ไม่ค่อยเยอะนะ แต่ก็ได้กำไรอยู่ มาโอเค A แถว3 A แถว3 A แถว3เพื่อน โอ้โหไปลงแถวแรกว่ะ อ่ะหมดนะครับทุกคน ได้มา 1,752 บาทนะครับนะก็ถือว่าได้กำไร700กว่าบาท อ่ะผมก็ไปต่อเลยแล้วกันนะครับ ก็จะหมุนเหมือนเดิมนะครับทุกคน12คูณ12นั่นเองนะครับ คือท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์มาได้เลยว่าอยากให้หมุนเล่นแบตเท่าไหร่หมุนเท่าไหร่อะไรแบบนี้ก็สามารถขอมาได้หรือว่าเกมอื่นก็ขอมาได้นะก็คือ หากว่าเป็นช่องนี้ช่องหลักช่องนี้ทุกคนผมจะได้แต่อาแปะไงส่วนมากจะได้อาแปะนะครับ แต่หากว่าเป็นช่องใหม่เนี่ยก็ผมจะไปแบบหลายๆเกมหน่อยทุกคนนะไงก็ฝากติดตามทั้งสองช่องด้วยนะครับ อ่ะมาที่2นะครับเราก็ได้มาแล้วไม่ตกดำนะครับ ดูไหมไหลปะไหลโอ้โหอย่างเปา อย่างเปาไม่ลง โอ้โหแปะนอนวะเฮ้ยแปะนอนวะเฮ้ยคน 1,920 ไหลไม่ไหลครับ ไม่ไหลครับ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยกับฟรีนี่ฟรีนะเมื่อกี้ กำไรวะรอบนี้เฮ้ยกำไรเยอะกว่ารอบแรกนะ เอาเว้ย ตั้งแต่แปะนอนมาไม่จ่ายเลย โอ้โห 1,200 เอ้ยกำไรอีกแล้ว อ่ะหนึ่งหมุนสุดท้ายครับหนึ่งหมุนสุดท้ายครับทุกคน ป๊าบเอแถวแรกว่าไง เอแถวแรกไม่ลง โอ้มาที่สองครับทุกคนจบได้มา 3,576 ถือว่าได้กำไร เยอะกว่ามาที่ไม้แรกนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลงอีกไม้หนึ่ง เดี๋ยวเรามาวัดอีกไม้หนึ่งทุกคนนะมาซื้ออีกไม้สุดท้ายครับ เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมหมดเลยครับ12 12 สองไม้แรกไม่ตกดำไม้ที่สามก็คือมันหมุนไม่เยอะเข้าเข้าใจปะโอกาสที่เราจะรอดก็คือก็เยอะไง ถูกปะ เราไม่ต้องไปเสียกันมันเยอะเอ้ย อ่ะไป12โอเคได้มาละ3ไม้ ไม่ตกดำทั้ง3ไม้เลยทุกคน แล้วก็กำไรทั้ง2ไม้และกำไรทั้ง2นะเดี๋ยวมาดูไม้ที่3กัน ผมไม่ไปต่อนะทุกคนจบไม้นี้ก็คือหยุดเลยเพราะว่า มันได้กำไรโอ้โหกบทองสวยมากเอไหลอยู่เอกับประทัดไหลครับ โหสวยมากคิว ไม่มีว่ะ ได้อยู่ได้อยู่960ผมว่าไม่ขาดทุนไม่ขาดทุนนะ ไม่ขาดทุนแน่นอนเห็นปะ อีก7หมุนกำไรเป้ากำไรสักกี่พันเลย <laughs> โอ้โห2,160อ่างเปาลงเต็มแบบนี้ก็รับไปเต็มๆสิครับทุกคน2172ครับอีก4หมุนว่ะ อีก4หมุนว่ะเฮ้ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Q J ว่าไงเพื่อน เฮ้ยถือว่าได้อยู่ สุดท้ายครับ ปั๊บ ไม่จ่าย <laughs> โอเคมาที่3ได้มา 3,312 บาทนะครับทุกคน โอ้ถ้าสรุปแล้วเราซื้อไป3ไม้ใช่ปะ ทั้ง3ไม้หมุนเหมือนกันหมดนะทุกคน12คูณ12แบตไม้ละพันหมดเลยนะครับ อ่ะเปอร์เซ็นต์ไปสักนิดนึงไป ก็ ทุนเรา 3,000 แต่นี้เรามีอยู่ทั้งหมด 8,597 ก็กำไรอยู่ที่ประมาณ 5,500 นะ 5,500 นะครับทุกคนตีไปกลมๆ 5,500 เฮ้ยถือว่าได้กำไรอยู่นะทำเป็นเล่นไปนะครับทุกคน เดี๋ยวโอเคอยู่นะก็เป็นไงครับทุกคนนะ บางครั้งมันก็ได้นะบางครั้งมันก็ไม่ได้นะบางครั้งโหกว่าจะได้นะแบบ ซื้อไป 5-6 รอบอะได้มารอบเดียวที่เหลือตกดำก็มีนะทุกคนเดี๋ยวไม่ใช่หรอกเดี๋ยวมีดราม่าเอ้ย ก็เล่นแต่ไม่เคยตกดำเลยเล่นยังไงโอ้โหทุกคนหาทุกคนดูคลิปผมตลอดนะมันก็มีอ่ะย้อนดูดีครับนะมันก็ มีตกดำมีได้มีเสียคือบางทีก็หมุนได้ไม่จ่ายก็มีนะทุกคนมันมีหมดนะมันไม่ได้มีอะไรที่มันตายตัวอยู่แล้วทุกคนนะ ก็อย่างที่แบบเราจะเล่นเนี่ยเราก็ ดูเวลาในกลุ่มได้เลยทุกคนนะอ่ะก็เข้ากลุ่มลัคกี้ไทม์นะครับก็ไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับและก็ เมื่อไหร่เราจะครบ 1,000 sub ครับทุกคนนะช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะคอมเมนต์กดไลค์คอมเมนต์นะครับกดแชร์ด้วยก็ยิ่งดีทุกคนนะใครที่ยังไม่กดติดตามที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ก็จะครบ 1,000 sub แล้วทุกคนนะครบ 1,000 sub เดี๋ยวเราก็จะจัดกิจกรรมนะครับทุกคนคนไม่อยากได้รางวัลหรอครับ <laughs> ใครอยากได้รางวัลนะก็บวก1มาด้วยนะครับนะ <laughs> อ่ะโอเคครับก็เข้ากลุ่มนะอย่างที่บอกไปก็ไปดูคอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยผมปักหมุดไว้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไว้ เจอกันนะพรุ่งนี้คือช่วงนี้ผมจะลงวันละคลิปก่อนนะครับทุกคนนะช่วงนี้วันละคลิปก่อนแล้วก็ช่อง ไรอันคิง official ช่องใหม่ผมนะผมจะลงวันละ2คลิปก็วันหนึ่งอะผม สรุปแล้ววันหนึ่งอะก็ประมาณวันละ3คลิปนะครับ